สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด LTZ ขับ สี่ ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้นะครับได้เดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสภาพสวยๆครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอไม้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับตัวรถของ Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด LTZ ตัวท็อปสุดนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าคันนี้ได้ตัวขับ สี่ ด้วยนะครับ ขับ สอง ก็ได้ขับ สี่ ก็ได้นะครับ แล้วอะไหล่ของเชฟโรเลตนะครับหาได้ง่ายๆเลยนะครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ service ง่ายมากๆนะครับ อะไหล่เขาใช้อะไหล่พื้นฐานเดียวกับ Isuzu Mu X ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการ service หรือ maintenance เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพตัวรถกันเลยครับ สีคันนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ สีสวยๆแบบนี้เลยครับ โดนแดดจะเป็นประกายมุกเลยนะครับ ฝากระโปรงสวยงามแบบนี้ครับ คันนี้เป็นรถบ้านเลยนะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ ไฟหน้าเขานะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วข้างในนะครับ โคมไฟนะครับอาจจะมีพวกคราบแบบสนิมบ้างนะครับ แต่อันนี้ครับเดี๋ยวผมจะการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งของเขานะครับ เพราะปกติแล้วจะไม่มีนะครับ แต่เดี๋ยวจะการแก้ไขให้ในเรื่องตรงนี้นะครับ ไฟหน้าก็สวยๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ กระจังด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ เป็น สอง ชิ้นนะครับ ด้านบนด้านล่าง โลโก้เชฟตรงกลางสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วคันนี้นะครับก็เป็นชุดแต่งจากโรงงานมาเลยนะครับ มีไฟ Daytime Running Light ในส่วนของหน้ากันชนนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ กันชนด้านหน้าก็ยังสวยงามมากๆนะครับ รัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ ดูบึกบึนมากครับ เอาไปขับทางใกล้ทางไกลสบายใจได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ผมขอเริ่มที่ล้อและยางเลยนะครับ ล้อก็เป็นล้อ Trailblazer จากโรงงานเลยนะครับ ขนาดขอบ สิบแปด นะครับ อันนี้คือล้อเดิมจากโรงงานนะครับ รัดคู่กับยางมิชลินเลยนะครับ ดอกยางยังหนาๆนะครับ วิ่งได้อีกยาวๆนะครับ ช่วงล่างคันนี้ผมได้เป็นลองมาหมดแล้วนะครับ ช่วงล่างคือดีมากๆ ไม่มีส่ายไม่มีโยนนะครับ ไม่มีเสียงด้วยนะครับ ช่วงล่างคือ firm แล้วก็นิ่มนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นโลโก้ Trailblazer นะครับ โลโก้อยู่ครบหมดนะครับ ไม่เคยถูกแกะเลยครับ กระจกมองข้างสวยงามนะครับ เป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกันสาดนั่นเองนะครับ จากโรงงานนะครับติดมาให้ทั้ง สี่ อันเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ rack หลังคาให้ด้วยนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ หลังคาก็สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีซีดไม่มีจางไม่มีด่างเลยนะครับ แล้วด้านล่างบันไดทางขึ้นก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ สวยงามนะครับ นี่ นี่นะครับในส่วนของด้านข้างตัวรถของเขานะครับ ดูบึกบึนมากๆนะครับ ข้อดีของ Trailblazer อีกอย่างหนึ่งนะครับ ล้อหลังนะครับเขาจะมีดิสเบรกด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็น drum นะครับ อันนี้คือดิสเบรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจในการขับขี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี รังผึ้งสวยงามนะครับ โคมไฟไม่มีแตกหักไม่มีร้าวเช่นกันนะครับ แต่กรอบโคมไฟนะครับขึ้นสนิมเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้คือเขาแต่งมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะการแก้ไขในจุดตรงนี้ให้นะครับ แต่ไฟเดิมโรงงานไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ สวยงามครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ มีโลโก้เชฟใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็มีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้คือชุดแต่งเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ แล้วในส่วนของโลโก้นะครับ สองจุดแปด Chevrolet นะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็น Trailblazer แอล ที แซด นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ แล้วในส่วนของกันชนด้านหลังนะครับ ก็สวยงามนะครับ เป็นชุดแต่งจากโรงงานนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้อีกถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดด้านท้ายดูกันครับ นี่ครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ภายในเขาค่อนข้างใหญ่โตนะครับ หลังคาก็ตึงๆนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มีย้อยเลยนะครับ หลังคาสวยงามนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะมีแอร์ถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนั่งข้างในไม่มีร้อนอย่างแน่นอนนะครับ เบาะแถวที่สามนะครับ นี่ดูเลยครับ เบาะแถวที่สาม สวยงามเนียนๆเลยนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานนะครับ แล้วคันนี้ก็ติดพรมกระดุมให้ด้วยทั้งคันเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสักหลาดนะครับ อันนี้คือสักหลาดเดิมนะครับ สวยงามไม่มีฉีกขาดครับ แล้ววิธีการพับเบาะแถวที่สามนะครับ มาดูวิธีการพับกันครับ เพียงแค่ดึงนะครับ ดันเข้า แค่นี้เองครับ ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็จะเก็บของหรือสัมภาระได้ค่อนข้างใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็จะมีที่วางแก้วให้อีกด้านละใบเลยนะครับ รถคันนี้ผมแจ้งนิดนึงนะครับ ผมยังไม่ได้จัดการนำสปานะครับ แต่เดี๋ยวจัดการนำสปาให้นะครับ สภาพนี่คือเรียวๆเลยนะครับ สวยงามมากๆครับ เรามาดูโครงสร้างกันนะครับ นี่นะครับ หัวน็อตยังสวยงามอยู่เลยนะครับ มาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ไม่มีการรื้อถอดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการซ่อมเลยนะครับ เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมสวยงามนะครับ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายก็เช่นกันนะครับ เม็ดอาร์คเดิมสวยงามครับ ซีลกาวนะครับ ฝาท้ายนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ ตัวรถคันนี้ผมรับประกันในส่วนของโครงสร้างได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในตัวรถกันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานเลยนะครับ stitching ทุกอย่างนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีหมดนะครับ เบาะสวยๆเนียนๆคมๆแบบนี้นะครับ ฟองน้ำเด้งสู้มือนะครับ นี่ไม่มียวบเลยนะครับ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ แล้วเบาะคันนี้นะครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มีเฉพาะในฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ เป็นไฟฟ้าแบบหกทิศทางนะครับ ไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับ ด้านข้างประตูตัวรถก็สวยงามนะครับปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้เต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โครงสร้างนะครับ เรามาดูกันครับ อืม โครงสร้างสวยงามนะครับ เม็ดไม่มีการทำเลยนะครับ เม็ดอาร์คคมๆกลมๆเนียนๆทุกจุดนะครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำมาเลยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเขียนสัญญาซื้อขายได้เลยครับ ว่ารถคันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนครับ ว่ารถคันนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ซอกข้างในประตูนะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็เช่นกันนะครับ น็อตไม่มีการไขนะครับ ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ น็อตสวยงามเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบพับแบบนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ นี่ครับสตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับกรอบเรือนไมล์ก็ยังสวยๆนะครับที่หน้าจอกระพริบแบบนี้นะครับเป็นที่ตัวกล้องผมเองนะครับไม่ใช่เป็นที่ตัวรถแต่อย่างใดเลยนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับบอกความเร็วบอกความร้อนนะครับฝั่งด้านขวาบอกรอบแล้วก็เกณฑ์น้ำมันนั่นเองนะครับไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น ก็ไม่ได้เยอะนะครับสำหรับตัวรถปี สองพันสิบสาม นะครับแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับเนียนๆทุกจุดนะครับไม่มีแตกหักเลยถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของช่องแอร์นะครับช่องแอร์สวยงามไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับช่องแอร์สวยงามอยู่ครบหมดเลยนะครับแล้วในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอก็สักขนาดประมาณ หกจุดห้า นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อวิทยุเพลงวิดีโอได้หมดเลยนะครับแล้วก็มี Navigator จากโรงงานให้ด้วยนะครับอันนี้คือหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับเป็นตัว Navigator System นั่นเองครับถัดลงมาครับก็จะเป็น ระบบแอร์นะครับระบบแอร์คันนี้เป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลตัวเลขตรงกลางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งมีเฉพาะในตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับและแอร์คันนี้เย็นฉ่ำทั้งคันเลยครับการันตีเรื่องความเย็นครับถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นที่เสียบ power outlet สองตำแหน่งนะครับซ้ายขวาปุ่มตรงนี้นะเป็นปุ่ม traction นะครับและปุ่มตรงนี้ก็ไว้สำหรับขึ้นเขานั่นเองนะครับที่ใส่ของอีกเล็กน้อยนะครับแล้วในส่วนของคันเกียร์นะครับเกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบหกสปีดนะครับสามารถ shift up shift down ได้ที่คันเกียร์นะครับเล่นเกียร์บวกลบได้ครับหัวเกียร์เป็นโครเมียมสวยงามนะครับไม่มีลอกเลยนะครับรับประกันเกียร์ไม่มีกระตุกเข้าชิดทุกเกียร์แน่นอนครับแล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของเขานะครับเป็นระบบขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ two high นะครับขับสอง four high นะครับขับสี่ four low นะครับขับสี่แบบขึ้นเขานะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะครับแล้วถัดมาก็จะมีที่วางแก้วอีกสองใบนะครับเบรกมือเป็นแบบ manual นั่นเองนะครับที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนมาพร้อมกับช่องใส่ของอีกเล็กน้อยนะครับแล้วเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction สองฝั่งโลโก้เชฟตรงกลางนะครับหนังพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ stitching ทุกอย่างยังเดินคมกลมสวยหมดนะครับไม่มีฉีกขาดเลยนะครับอันนี้คือหนังเดิมจากโรงงานเลยนะครับฝั่งด้านขวาก็จะเป็น cruise control นะครับฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นการปรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับรับสายวางสายปรับโหมดต่างๆนะครับเสา A เสา B ครับนี่เสา A เสา B สวยงามนะครับฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับหลังคาก็ตึงๆนะครับไม่มีร่องรอยการขีดเขียนใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นให้ด้วยนะครับ ไฟในเก๋งนะครับติดครบทุกดวงเลยนะครับนี่ เปิดมานะครับมีไฟติดให้ชัดเจนแบบนี้นะครับในส่วนของม่านบังแดดนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อดีกว่าครับนี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับด้านหลังตัวรถก็สวยงามนะครับเนียนๆทุกจุดนะครับ stitching ทุกอย่างยังเดินคมกลมสวยหมดเลยนะครับ stitching เนียนๆนะครับแล้วก็มีพรมกระดุมให้ด้วยทั้งคันแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับขาผมนะครับเหลืออีกเยอะเลยนะครับหัวผมก็เหลือเยอะเช่นกันนะครับกระเป๋าหนังจิงโจ้ซ้ายขวาเดิมสวยงามนะครับและตรงคอนโซลกลางด้านหลังนะครับก็จะมีที่เสียบ power outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่เท้าแขนครับ สวยงามเรียบเนียนนะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้วอีกสองใบนะครับ ที่วางแก้วนะครับ ฝั่งประตูก็จะมีอย่างข้างละใบเลยนะครับ เก็บแก้วได้ค่อนข้างเยอะเลยครับสำหรับ Chevrolet Trailblazer นะครับ ข้างหน้าก็เก็บได้เยอะเช่นกันนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีช่องแอร์นะครับ ด้านหลังให้ถึงสี่แถวสี่ตำแหน่งเลยนะครับ การันตีเรื่องความเย็นแน่นอนนะครับ ไม่มีร้อนนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับแอร์ได้ที่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปสาธิตวิธีการพับเบาะกันให้ดูนะครับ วิธีการพับนะครับ ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่เรากดสลักตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะสามารถพับได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนู้นกันด้วยครับทำเหมือนกันนะครับ วิธีการพับครับ กดสลักครับ นี่นะครับ ดันนะครับ เราก็จะสามารถเก็บของได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ขับสี่ค่อนข้างครบครันมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ และอัตราการบริโภคก็อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีเยอะไม่มีซึมนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับ โครงสร้างก็โครงสร้างเดิมนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตนะครับ ข้างในซอกในไม่เคยมีร่องรอยของการไขเลยนะครับ คันหน้าเป็นคันหน้าเดิมนะครับ สติกเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ฝั่งด้านซ้ายเม็ดอาร์คเดิมสวยงามเช่นกันนะครับ ฝากระโปรงนะครับก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่มีในส่วนของปั๊มจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ เม็ดอาร์คตรงฝากระโปรงก็ยังสวยงามนะครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีแบบนี้เลยนะครับ หลักๆคันนี้นะครับพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ แต่เหลือเก็บความสวยอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าขับขี่ดีแค่ไหนไปครับ เดี๋ยวเรามาทดลองการขับ Trailblazer คันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ ให้ดูรอบเครื่องรอบเกียร์ก่อนนะครับ เปลี่ยนลื่นๆนะครับ ไม่มีกระตุกแน่นอนครับ ได้ Trailblazer โฟร์ wheel นะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ขับสองก็ได้ ขับสี่ก็ได้ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงล่างก็นิ่มๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการเร่งของเขากันนะครับ รถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ขับเดินทางใกล้เดินทางไกลสบายๆครับสำหรับคันนี้ครับ ได้รถเดิมทั้งคัน รับประกันในส่วนของโครงสร้างเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองเร่งกันดูครับ ดูครับ แปดสิบ นะครับ อาจจะทำความเร็วได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ไปครับ จังหวะขึ้นสะพานด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ยืนพื้นได้เลยนะครับ นี่ครับรอยต่อของสะพานช่วงล่างนุ่มๆครับ ที่หน้าจอกระพริบนะครับเป็นที่กล้องผมเองนะครับไม่ใช่เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์สวยงามครับ เอาไปขับขี่ยาวๆได้เลยนะครับภายนอกสวยภายในสวยนะครับแล้วดูระบบเบรกของเขานะครับ นี่ครับตะกี้จากหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ลงมาเหลือหกสิบ สี่สิบครับ ระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับเพราะว่า Trailblazer นะครับข้อดีอย่างหนึ่งของเขานะครับเขามีดิสเบรกด้านหลังด้วยนะครับ รุ่นอื่นปีเดียวกันจะไม่มีนะครับแต่ Trailblazer เขามีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจในเรื่องการขับขี่ได้เลยครับ เบรกหนึบเอาอยู่แน่นอนครับ อัตราเร่งก็ดีครับ ไปต่อครับ ดูครับ วิ่งสบายๆเลยนะครับ นี่นะครับเนียนๆแบบนี้เลยครับ ไฟทุกอย่างนะครับติดหมดครบทุกดวงครับ ภายในสะอาดนะครับ ตัวถังสวยโครงสร้างสวยครับ ตัวรถสวยงามนะครับ และอย่างที่ผมบอกไว้นะครับคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันถึง สูงสุดเลยนะครับ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรทำได้นะครับออกต่างจังหวัดนะครับสบายๆครับ สำหรับตัวรถหนักขนาดนี้นะครับเพราะว่าเครื่องเขาเป็นเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับแรงด้วยครับ แรงด้วยประหยัดด้วยนะครับ ไปต่อครับ kickdown นี่คือหลังติดเบาะนะครับ เหยียบเป็นมาครับ ถ้ารถไม่ดีจริงผมไม่อัดแบบนี้ให้ดูแน่นอนครับแล้วดูระหว่างช่วงเลี้ยวนะครับเทโค้งครับใช้ความเร็วตอนนี้อยู่ประมาณแปดสิบนะครับ รถไม่มีส่ายไม่มีโยนนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับรอยถนนไม่เลี่ยมนะครับช่วงล่างเฟิร์มๆครับ เอาไปขับขี่ยาวๆได้เลยครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันดีกว่านะครับว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังกันเลยครับ แล้วในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับสำหรับ Chevrolet LTZ ตัวท็อปสุดขับสี่นะครับแล้วก็ได้สภาพสวยๆแบบนี้นะครับการันตีได้เลยนะครับว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับราคานี้นะครับเอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับสมัยป้ายแดงอยู่ประมาณล้านสามเลยนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน แล้วเท่านั้นนะครับในส่วนของราคานี้นะครับผมก็โอนฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝาก Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด LTZ ขับสี่ ปี สองพันสิบสาม สภาพสวยๆ คันนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ